สวัสดีครับ นายแพทย์ปริวัฒน์ ละเด่น อายุรแพทย์ทั่วไป โรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์จังหวัดภูเก็ตครับ เป็นอายุรแพทย์ทั่วไปประจำที่นี่มาเข้าปีที่ 10 แล้วครับ ตั้งแต่ปี 2015 ค่อนข้างผูกพันกับองค์กรนี้มาก ตั้งแต่เป็นโรงพยาบาลสิริโรจน์โรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกในจังหวัดภูเก็ต ค่อยๆพัฒนาเรื่อยๆครับ จนถูกควบรวมเข้ากับเครือ BDMS ปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์นอกจากเป็นอายุรแพทย์ทั่วไปแล้ว ผมได้รับตำแหน่งให้เป็นแพทย์บริหารทรัพยากรสุขภาพ และระบบงานประกัน ได้รับโอกาสให้ทำตำแหน่งนี้มาเข้าปีที่ 8 แล้วครับ รู้สึกดีใจ ภาคภูมิใจ เป็นเกียรติ และขอบคุณครับที่ได้รับโอกาส รวมถึงได้รับความเมตตาให้เป็น Good Doctor ในปีนี้ ผมคิดว่ายังมีอาจารย์แพทย์ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ อีกหลายๆ ท่านนะครับ ที่มีความเหมาะสม แล้วก็จะได้รับตำแหน่ง Good Doctor ในปีต่อๆไป แรงบันดาลใจที่ทำให้ได้เป็น Good Doctor ในปีนี้นะครับ จริงๆ แล้ว keyword สำคัญอยู่ที่ความผูกพันกับองค์กรครับ อาจจะเป็นเพราะว่าทำงานที่นี่มายาวนานเป็น 10 ปีและในทุกวันนี้จำเป็นจะต้องปฏิสัมพันธ์กับอาจารย์แพทย์ กับทีมสหสาขาวิชาชีพ แผนกต่างๆ หลายๆ แผนก อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง มีความกดดันกันบ้าง ทั้งจากสิ่งที่ควบคุมได้และสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เคยมีท้อแท้บ้างครับ เคยไม่อยากที่จะทำงานในตำแหน่งนี้บ้าง หรือบางครั้งก็เคยคิดที่อยากจะลาออกจากที่นี้ไป แต่สุดท้ายผมก็ได้นึกถึงคำพูดของอาจารย์ผู้ใหญ่ที่ผมเคารพรักท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าทำให้ดีแต่ว่าไม่ต้องซีเรียส ตั้งใจที่เหตุ วางใจที่ผล อย่ากดดันตนเอง และผลลัพธ์จะเป็นที่น่าพึงพอใจ มีบทความหนึ่งครับบอกว่าไม่ว่าออฟฟิศของคุณจะเป็นอย่างไร ชีวิตส่วนตัวของคุณจะย่ำแย่แค่ไหน สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรจะมองข้ามเลยก็คือการหมั่นฝึกฝนตัวเอง และพัฒนาทักษะในวิชาชีพของตัวเองให้ก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ อย่าอ้างว่าทำงานช่วยเพราะไม่พอใจหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงาน เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะบั่นทอนทำลายความก้าวหน้าของคุณก็คือตัวคุณเองไม่ใช่เพื่อนร่วมงานเลย ถ้าถามว่าอยากจะแนะนำให้ผู้อื่นรู้จักเครือ BDMS ในแง่มุมใดบ้าง ในความคิดของผมก็คือความพร้อมครับของทีมสหสาขาวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาล นักเทคนิคการแพทย์ หรือว่าแผนกต่างๆ ที่เป็นฝ่าย support เรามีความพร้อมและมีความหลากหลาย พร้อมที่จะพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องครับ 2 ก็คือความยั่งยืนในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ เพราะว่าเราเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ สู่ความเป็นเลิศทางการแพทย์ครับ 3 ก็คือความเป็นพี่เป็นน้องครับ แล้วก็ความร่วมมือร่วมใจกันในทีมของสหสาขาวิชาชีพทั้งในโรงพยาบาลและนอกโรงพยาบาล ข้อ 4 ก็คือความเป็น network ที่กว้างขวาง ครอบคลุม ทุกภูมิภาค สามารถส่งต่อผู้ป่วยถึงกันรวมถึงการปรึกษากันภายใต้มาตรฐานเดียวกันในเครือ BDMS ครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณอาจารย์แพทย์และทีมสหสาขาวิชาชีพทุกแขนงนะครับ ที่ได้มอบโอกาสและก็มอบความเมตตาให้ผมได้เป็น Good Doctor ในปีนี้ ผมสัญญาครับว่าผมจะปฏิบัติหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด พัฒนาองค์กรนี้ให้ก้าวหน้าต่อไปอย่างสุดความสามารถครับ